สวัสดีครับ ผมครูวินัยจบเจนไพร หัวหน้างานสื่อการเรียนการสอน วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการนะครับ วันนี้ผมจะมาทบทวนการใช้งาน Google Classroom แบบรวดเร็วนะครับ ก็คือในสถานการณ์ที่เราต้องใช้การเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับ แอปพลิเคชันหนึ่งที่เราเคยอบรมไปแล้วก็คือ Google Classroom นะครับ ท่านอาจารย์บางท่านนะครับ อาจจะเคยใช้หรือไม่เคยใช้แล้วหรือบางท่านอาจจะลืมไปแล้วนะครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับ ผมวันนี้ผมจะมานะครับทบทวนใช้งาน Google Classroom แบบรวดเร็ว เพื่อเป็นทางเลือกหนึ่งในการที่ท่านอาจารย์จะใช้ในการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับ มาดูขั้นตอนในการใช้งาน Google Classroom เลยนะครับ อย่างแรกนะครับ เราก็พิมพ์ที่ Google Chrome นะครับ พิมพ์คำว่า Classroom Google นะครับ อพอขึ้นมานะครับ อันแรกเลยนะครับ ก็คือ Google Classroom ตรงนี้เราก็คลิกไปนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอน มันมีวิธีการเข้าหลายวิธีนะครับ อ่า อันนี้เป็นวิธีหนึ่งนะครับ มันจะผูกกับอีเมลที่เราสมัครไว้นะครับ ดังนั้นท่านอาจารย์ต้องสมัครอีเมลไว้นะครับ ดังนั้นวิธีการดูว่าท่านอาจารย์ผูกอีเมลไว้เปล่าก็คือดูตรงตรงนี้นะครับ เพราะว่าจะเป็นชื่ออีเมลของท่านอาจารย์ บางท่านอาจารย์มีมากกว่าอีกหนึ่งอีเมลก็สลับบัญชีได้นะครับ อย่างผมเนี่ยจะใช้อีกบัญชีหนึ่งก็คือ อ่าบัญชีนี้นะครับ ซึ่งเป็นของกระทรวงนะครับ ก็คือวินัย j at ovec moe go th นะความจริงใช้อีเมล Gmail ไหนก็ได้นะครับ Gmail ก็ได้หรืออีเมลอะไรก็ได้ อีเมลที่ท่านอาจารย์ได้มาจากกระทรวงหรือจากอบรมก็ได้นะครับนะผมจะทำวิชาใหม่นะครับ ไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็เข้าคำว่าสร้างชั้นเรียนนะครับ แล้วก็ชื่อชั้นเรียนแล้วก็พิมพ์วิชาที่เราต้องการสร้างครับ วิชาผมเมื่อเช้าผมสร้างวิชาระบบโทรคมนาคมไปแล้ววันนี้ผมจะสร้างวิชาไมโครคอนโทรลเลอร์รหัสวิชาก็ใส่ แล้วแต่ท่านอาจารย์จะพิมพ์เลยครับนะครับ ห้องก็เป็นนะครับ นะครับเรื่องหรือห้องก็ ถ้าจะใส่ไปก็ได้นะครับแต่ หรือ ห้องก็จะใส่ไปว่าห้องอะไรก็ได้นะครับ ห้องสอนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้จะใส่ หัวข้ออะไรก็ได้นะครับหรือไม่ใส่ก็มาแก้ไขใหม่ก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมพอใจแค่นี้ก่อนนะครับผมก็สร้างเลยนะครับ ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของอาจารย์นะครับว่าจะเร็วจะช้านะครับก็คือการสร้าง นี้สร้างเสร็จแล้วนะครับ ปุ๊บ อ่าสิ่งที่ อาจารย์ ถ้าเป็นอีเมลของ Google ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีการสร้างลิงก์ Meet ไหมนะครับ อาอาจจะไม่มีนะครับดังนั้นเนี่ย ผมเลยใช้อีเมลของกระทรวง มันถึงสร้างลิงก์ Meet ได้แต่ถ้าเป็น Gmail ธรรมดานี่อาจจะทำไม่ได้นะครับแต่มันก็จะมีรหัสของ ชั้นเรียนนะครับ อ่า นะครับ ผมก็ นะครับ ทำการ นะครับ ส่งรหัสชั้นเรียนไปนะครับ คัดลอกไปที่ไลน์กลุ่มของนักศึกษา นะครับ นะ ก็บอกนักศึกษาว่าเรานะครับ ให้นักศึกษาเข้าห้องเรียน วิชา ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ นะครับปุ๊บ อ่า อ่าเราถ้า นะครับมันจะมีอ่าคัดลอกลิงก์เชิญนะครับปุ๊บก็คัดลอกลิงก์ไปนะครับ ปุ๊บ ก็ส่งไปที่ไลน์กลุ่มก็คืออาจารย์จะมีไลน์กลุ่มไว้ติดต่อสื่อสารนักศึกษาอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นในวิชานี้ผมสอนสอนวิชาเป็น กลุ่มสามช่างอิเล็กก็ใช้ไลน์เดียวเลยครับ ผมก็ ศึกษาดู ศึกษาสื่อสารกับนักศึกษาโดยใช้ไลน์ก่อนนะครับพอ นะครับ ระหว่างที่รอนักศึกษานะครับเราจะเห็นได้ว่าเราจะมีงานชั้นเรียนนะครับ ตอนนี้เราไม่มีงานเลยนะครับระหว่างที่รอนักศึกษาเข้าห้องนะครับตอนนี้ อ้าวมากันแล้วครับสามท่านนะครับคือผมบอกให้นักศึกษา อ่า เปลี่ยนชื่ออีเมลของตัวเองนะเป็นภาษาไทยนะมันก็นักศึกษาก็เข้ามานะครับ นะครับห้องนี้เมื่อเช้าผมสอนวิชา ระบบโทรคมนาคมนะครับ ตอนนี้ผมก็มาสอนให้เข้าวิชาไมโครคอนโทรลเลอร์ไว้ก่อนนะครับ ซึ่งจะสอนวันในวันพฤหัสนะครับ ก็เอามา นักศึกษาก็ทยอยเข้าห้องนะครับ ซึ่งนักศึกษาจะเข้าห้องช้าห้องเร็วก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของนักศึกษาว่ามีอินเทอร์เน็ตมือมือถือ พร้อมที่จะเข้าห้องชั้นเรียนหรือเปล่านะครับ นักศึกษากลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่พร้อมอยู่แล้วนะครับ เข้ามาแล้วสี่คน อ่ะผม ผมก็สามารถสั่งงานนักเรียนได้เลยการสร้างงานนะครับ ว่าให้นักศึกษาทำอะไรนะครับ ผมก็ไปที่กดที่ สร้าง มันจะมีงานงานแบบทดสอบคำถามเนื้อหา อะไรอย่างนี้นะครับ เราก็ง่ายๆครับ เราก็โพสต์งานเลยครับว่า นะครับ เราจะทำอะไรบ้างนะครับอ่าเช่น ให้ นะครับ หารูป ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ Arduino รุ่น Arduino รุ่นใดก็ได้นะครับ นะครับ แล้วก็คำอธิบายเราก็อาจจะว่าแนบไฟล์ แนบไฟล์นะครับ ใน Google Classroom อ่าอันนี้ผมเป็นการอัดสดนะครับ ผมใช้โปรแกรมเป็น Dicam แล้วก็ใช้ ไมค์ โบย่านะครับ ในการอัดนะครับ ก็ เป็นการอัดแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็เทคเดียวนะครับผมนี่ผมอัดมาหลายเทคแล้วอ่า อ่า แนบไฟล์ใน Google Classroom นะครับอ่าเราอาจจะ ทำเป็นไฟล์ตัวอย่างให้นักศึกษาก็ได้ว่าเรา อ่า เราต้องการรูปแบบประมาณนี้นะครับ เราต้องการให้นักศึกษา Arduino นะครับ นะเราต้องการรูปอ่าอะไรสักอย่าง ผมต้องการรุ่นเมกะ อะไรอย่างนี้นะครับ อ่า อ่าผมก็นะผมก็ save as เลยครับ บันทึกรูปภาพเป็น โอเคนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะเอารูปนี้นะครับ มา อ่า ไป แนบนะครับให้เป็นตัวอย่างให้นักศึกษาดูว่าอ๋อรูปที่นักศึกษาใช้นะครับประมาณนี้นะครับ อ่า ก็แนบไฟล์นะครับ อืมก็จะมีรูปมาอย่างนี้นะครับก็ แนบไฟล์ แนบไฟล์รูปภาพนะครับ หรือจะเป็นเนื้อหาอะไรก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ว่า นักศึกษาจะ ไปค้นหามาครับ อืม อ่าโอเคนะครับตอนนี้ เมื่อได้แล้วเราก็ทำการมอบหมายงานปุ๊บ นะปุ๊บนะครับ ระหว่างที่ มอบหมายงานแล้วเราก็จะเห็นว่าอ่าปุ๊บเราก็จะบอกว่าตอนนี้เข้ามาห้องแล้วนะครับ มอบหมายก็คือนักศึกษาในห้องนี้มีสิบหกคนนะครับตอนนี้เข้ามาแล้วห้าคน นะครับ อ่า ยัง ก็ยังไม่ส่งงานเลยนะครับ เราก็รอนักศึกษาส่งงานนะครับก็คืองานที่งานที่เราส่งก็แล้วแต่ว่าจะให้เป็นค้นคว้าเป็นรายงานเป็นอะไรก็แล้วแต่เรานะครับ อันนี้คือเป็นการสอนที่ไม่ใช่สอนสดนะครับเป็นการสอน มอบหมายงาน ให้นักศึกษาทำนะครับ บางท่านอาจจะไม่สะดวกในการสอนสดนะครับ ใช้ Google Meet นะครับ เดี๋ยวผมจะนำเสนอในการใช้ Google Meet ในการสอนอีกทีหนึ่งนะครับ ระหว่างนี้ก็รอนักศึกษาส่งงานแล้วก็อาจจะไปเตือนนักศึกษาว่าเออ อ่าส่งงานอ่ามอบหมายงานแล้วนะครับ ส่งงานด้วยนะอะไรอย่างนี้นะครับ นะ อ่า ก็ นะครับ อ่าอันนี้ก็คือเป็นสิ่ง หรือ แต่ถ้า อาจจะไม่รอนะครับไปดูวิชาที่ผมทำเมื่อเช้านะครับ อ่า อ่าเป็นวิชาระบบโทรคมนาคมนะครับ อ่า เราสามารถปรับเปลี่ยน ทีมหรืออัปโหลดรูปภาพอะไรก็ได้นะครับแต่ในในนี้ผม มีเวลาจำกัดนะครับก็คือ อยากให้เน้นในการสร้างงานมากกว่านะครับ งานที่ผมนะครับนี่ครับ มอบหมายไปแล้ว นะครับ มอบหมายไปแล้วส่งไปแล้วนะครับ แล้วก็ ผมให้คะแนนไปแล้วสามคนนะครับ ดูห้าอีกห้าคนที่ส่งงานมาเป็นยังไงบ้างอ่าส่งแล้วนะครับ อ่า อาริดาส่งมานะครับปุ๊บพิชาพิชาพรส่งมาอ่าสัจชัยส่งมานะครับ อ่าอภิเดชปานี่ส่งมาอ่าผมไปดูงานของอภิเดชปุ๊บนะครับ อ่า อ่าโอเคถูกต้องนะครับผมเมื่อเช้าผมให้ ส่ง รูปกล่องสัญญาณดาวทีวีดิจิตอล set box ยี่ห้อใดรุ่นอะไรอะไรอ่าแล้วนี่เป็น อ่า ทีวี set top box ถูกต้องนะครับผมก็ให้คะแนนไป แต่แล้วเราก็คอมเมนต์ให้กำลังใจเขาก็ได้ว่าเออ ดีมากครับ หรือแล้วแต่ท่านอาจารย์ว่าจะส่งอะไรก็ได้นะครับ ผมก็โพสต์ไป แล้วก็ ส่งคืนนะครับ ให้อภิเดชปานีตร้อยเต็มร้อยส่งคืน นะครับนี่คือการตรวจงานนะครับ นะครับก็ นะครับ เราก็รู้แล้วว่างานชั้นเรียนตอนนี้นะครับผมนะครับ ผมตรวจไปแล้วนะครับ มีส่งมาที่ผมยังไม่ตรวจอยู่ ประมาณหนึ่งแล้วก็ มอบหมายไปแล้วแต่ว่ายังไม่ ยังไม่ทำอะไรเลยก็อีกสองคนแล้วก็ส่งผมส่งคะแนนไปแล้วสี่คนนะครับนี่ก็คือสิ่งที่อาจารย์จะต้อง maintenance ในการ ใช้ Google Classroom แล้วก็ response กับนัก ตอบโต้นักศึกษาว่า ได้คะแนนเท่าไหร่นะครับอาจจะไม่ให้เต็มร้อยก็ได้ครับอาจจะให้ตามที่ คะแนนอาจจะเต็มสิบเต็ม เท่าไหร่แล้วแต่ท่านอาจารย์นะครับแล้วก็ดูงานของเขาว่าเขา ได้งานเขาทำงานถูกหรือไม่นะครับ นี่คือขั้นตอนในการใช้นะครับ Google Classroom นะครับ ในการใช้งานนะครับผมกลับไปที่วิชาไมโครคอนโทรลเลอร์ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่างานชั้นเรียนของผมเนี่ย เป็นยังไงบ้างอ่ะมีคนส่งมาแล้วหนึ่งละคนครับผมก็ดูเลยธนลักษณ์ดีแก้ว ส่งเป็นรุ่นนูโน่มานะครับ อ่า นะครับผมก็โอเคนะครับผมก็ให้คะแนนหนึ่งร้อยแล้วผมก็ คอมเมนต์ไปว่า ส่งงานอ่า ทำอ่าดีมากครับ แล้วแต่นะครับผมอ่าแล้วก็โพสต์ไปแล้วก็ส่งคืน แล้วก็ส่งคืนนะครับ อ่านะครับ ก็ เราก็สามารถเลื่อนดูได้ว่าเรามอบหมายไปแล้วนะครับนักศึกษาเข้าห้องเรียนแล้วมอบหมายไปแล้ว เขายังไม่แนบไฟล์มาก็คือยังไม่ส่งงานมานะครับ นะ ก็นะครับ ก็เป็นการใช้ Google Classroom ในการ เรียนออนไลน์นะครับ บางท่านอาจจะสะดวกสะดวกในการส่งทางไลน์นะครับ แต่ ถ้าเราใช้ Google Classroom เราก็จะมีหลักฐานอะไรละเอียดอะไร ซึ่ง ก็ สามารถเป็นทางเลือกในการเรียนการสอนแบบออนไลน์ได้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ นะครับ ถ้าท่านอาจารย์มีปัญหาอยากจะปรึกษานะครับ ก็สามารถปรึกษา ได้ครับ ที่แผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์ตอนนี้กำลังทำสำนักงานอยู่นะครับ ถ้ามีสำนักงานสื่อการเรียนการสอนเรียบร้อยเมื่อไหร่นะครับ ก็สามารถที่จะ ไปปรึกษาที่ห้องสื่อการเรียนการสอนได้นะครับ แต่ตอนนี้กำลัง ทำโครงการอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะเรียกใช้บริการผมครูวินัยจบเจนไพรหัวหน้างานสื่อการเรียนการสอนได้นะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ